สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัทธิราสกุลดี เลขที่สิบเก้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่สิบสาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุนหิบาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่และสามแผนการเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มสามจะมารีวิว iPhone สิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนพัฒน์พุทธกูลครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายรัฐวัฒน์ทิคโมครับ
วันนี้จะมาพูดถึง iPhone สิบเอ็ด เปิด เปิด เปิดตัวในปี สองพันสิบเก้า และเป็นที่นิยมต่อเนื่องจนมาถึงปี สองพันยี่สิบสาม และแสดงให้ถึงความน่าเชื่อถือจากลูกค้าที่ใช้งาน รวมถึงความคุ้มค่างบประมาณมือถือ แล้วและแม้ว่าตลาดมือถือจะมีการนำเสนอโทรศัพท์รุ่นใหม่ออกมาเรื่อยๆ แต่ iPhone สิบเอ็ด ก็ยังมีความคุ้มค่า ในการเลือกซื้อความสวยงามด้านการออกแบบ iPhone สิบเอ็ด
โทรศัพท์ iPhone สิบเอ็ด มาพร้อมกับหน้าจอ Liquid Retina ขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว ซึ่งอาจไม่มีความชัดเหมือน โอ แอล อี ดี ที่เป็นที่นิยมในปัจจุบัน แต่ยังคงมอบสีสันสดใสและความชัดเจน ในการแสดงภาพได้ดีระดับหนึ่งเลยทีเดียว การแสดงผล เอช ดี อาร์ ที่ได้ รับความนิยมการแสดงของผลหน้าจอ iPhone สิบเอ็ด เหมาะกับสำหรับการใช้งานในประจำวัน ความคมชัดอัตราส่วนยังมีสีของความแม่นยำสูง แม้ว่าจะไม่เท่า กับโมเดลล่าสุด แต่หน้าจอของ iPhone สิบเอ็ด ยังคงอ่านง่ายในแสงทั่วไป
iPhone สิบเอ็ด มาพร้อมปฏิบัติการระบบกล้องคู่ ประกอบไปด้วยเลนส์วายและเลนส์อัลตร้าวายมีความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลค่ะ
iPhone สิบเอ็ด ใช้ชิป เอ สิบสาม Bionic เป็นหลักในการใช้งาน ซึ่ง iPhone สิบเอ็ด สเปคตัวนี้มีพลังงานที่เป็นมาตรฐานมาตั้งแต่เปิดตัว
อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ iPhone สิบเอ็ด ยังคงน่าประทับใจด้วยการผสมผสานระบบฮาร์ดแวร์ และซอฟต์แวร์ที่ปรับเหมาะสมในระดับปานกลาง อุปกรณ์จะใช้พลังงานได้อย่างดี
ข้อดีข้อเสียของ iPhone สิบเอ็ด เครื่องนี้ หนึ่งเลยข้อดีก็มีลื่นใช้งานง่าย สอง มันจะไม่ค้างเลยค่ะ ค่ะ เพราะว่า iPhone เขาเหมือนพัฒนามาให้มันมีประสิทธิภาพในการใช้งานได้ดีในระยะยาว ส่วนข้อเสียนะคะ เบต้าแบตมันจะลดทุกๆเอ่อในการใช้งานของเรา ถ้าเกิดต่ำกว่า แปดสิบ เราก็ควรเปลี่ยนเบต้าแบตแล้วค่ะ ข้อสองเลยคือแบตหมดเร็วมาก ใช้ไม่ถึงวันค่ะ
iPhone สิบเอ็ด ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS เวอร์ชันล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งยังคงอัปเดตซอฟต์แวร์ และมีความปลอดภัยอย่างแน่นหนาและต่อเนื่องค่ะ
พวกเรากลุ่มสามขอจบการรีวิว iPhone สิบเอ็ด เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่มีแสงไงสัตว์
ไอ้เคียง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัทธีราสกุลดี เลขที่ สิบเก้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวพินกยินอาจชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่สอง